สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ มาชมรถไฟกลางคืนกันบ้างนะครับ ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรง จุดตัดทางด้านใต้นะครับ ของบ้านคูบัวนะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ กั้นทางกันนะครับ ขบวนรถด่วนที่แปดสิบสามนะครับกรุงเทพตรังนะครับ ล่าช้ายี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มาไวนะครับ นี่ก็ผ่านหน้าสถานีบ้านคูบัวมานะครับ มาแล้วครับ วิ่งมาไวเหมือนกันนะครับ โอ้ไปไวนะครับ เอาสตอมสี่หนึ่งศูนย์สามนะครับ โอ้โห <laughs> ไปไวมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ